หนูจะพูดให้ฟัง งานวันเกิดหนูอะ วันนั้นน่ะเนาะ เราก็เลยบอกว่า แล้วทีนี้ หนูเธอยืนถ่ายรูปอยู่ มาสะกิด ถ่ายรูปอะไรนี่ทำไมไม่สนใจผัวหน่อยจะมายืนถ่ายรูปอะไรเพิ่นว่า ก็เลยมาเป็นอย่างเนาะศูนย์ขึ้นเลยได้บัดนี้แอนอรดีศูนย์ขึ้นโอ้ย บัดนี้ อันนั้น คนก็ต่อแถวเนาะตั้งยาวเนาะก็มาสะกิดอยู่นั่นแหละสะกิดสะกิดสะกิดอยู่นั่นแหละ หนูก็เลยว่าไม่ไหวแป๊บหนึ่ง หนูก็ดึงแขนออกไปบักอาร์ตกระจมออกไป รถคันไหนออกได้ง่ายเอากุญแจมาหนูบอกงี้ น้องมัดก็เลยว่าปาเจโร่คันหน้าว่าสันยิบกุญแจปาเจโร่ขับแอนอรดีขับไปเองเลยขับไปส่งไปนอนอยู่ห้อง อยู่บ้านแล้วก็กลับมาใหม่ อยู่ในเหตุการณ์เลยค่ะ ไม่เวลาแกเมาแกจะเป็นอย่างนี้แหละคำพูดแก ออนเฟซคิดว่าต้องเล่น คิดแหมคิดว่าเราจะต้องคุยกับใครอย่างนี้ไหม จะไปคุยกับใครหนูอ่ะจริงหนูชอบเปิด TikTok แล้วก็มันก็จะหลับสักพักหนึ่งก็เปิด TikTok กล่อมตัวเองก็จะหลับ ยังว่าแต่อันนั่นเถอะ จะไปบอกว่าผู้ใด ใช่ บักอาร์ตแลนคือรถเกียร์มันบ่ทัน ต้องเข้าไปปิดไว้ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรถามได้ ไม่ได้ว่านะมันไม่ได้ผิดอะไรเลยถามได้ก็ถามอย่างแกถามแก จะเป็นคนที่ แบบที่ทุกคนเห็นล่ะ เราจะเป็นคนถามเราก็ถามอีกถามเราก็ถามอีกแต่เราห้ามรำคาญเราห้ามแบบ ไอ้นี่ไงเพราะเรารู้ว่าจุดประสงค์การถามมันคือต้องอธิบายดีๆ ไม่ รักไหม รักไหมรักไหมนี่กว่าสินอนใดนี่แต่ละมือนี่คือมันกับว่าธรรมดาดิ แต่เราก็ต้องพูด ก็พูดก่อนโอ้ยนั่นมันก็จะมาเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหมดไปเป็นไปก็ไม่ได้หรอก เดี๋ยว ต้องถ่ายรูปไปดิ คนเราอ่ะถ้าไม่หึงไม่รักกันเขาไม่ถามดิเขาบ่ใส่ใจเลยดิ แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่รักหรือเขาไม่ได้สนใจเขานิ่งเงียบใส่นี่คืออันเนี้ยต้อง น่ากลัวละ แต่อันนี้ที่เขายังถามเขายังมีอารมณ์ปฏิกิริยากับเราอยู่นี่เราต้องเข้าใจดีว่าเขารักเรา มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ เพราะเขารักกันแหละใช่ แต่บางทีมันก็แบบ มันก็มีบ้างเนาะอย่างหนูก็ หนูขี้เกียจพูดนะแม่บางทีหนูขี้เกียจพูดเพราะหนูอ้าปากมาตลอด2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย หนูยิ้มมาตลอด แล้วอะไรเงี้ยบางทีแบบเวลาที่เราพักเราก็ขี้เกียจแบบไม่อยากทำอะไรไม่อยากไลฟ์ไม่อยาก วันไหนมี เวลาก็ค่อยมานั่งไลฟ์อย่างเงี้ย ใช่คนที่ทำงานหนักๆมากๆหนูก็อยากอ้อนนะหนูก็อยากมีคนในอ้อนนะ จริง แต่มันแบบ แต่งานเขาหนักกว่า มันเลยต้องเราก็ต้องดูแลเขา แต่ถามว่าอย่างเราต้องการไหมมันก็มีอ่ะ ถ้าจะตอบว่าไม่นี่ก็โลกสวยไปก็จะโกหกไป พยายามใส่ใจซึ่งกันและกันน่ะเวลาเขาพูดอะไรเรื่องอะไรเรื่องอันนี้อันนี้อันนี้เขาก็ต้อง สนใจใส่ใจ กินข้าวยัง เอาไอ้นั่นไหมเอาไอ้นี่ไหม การทะเลาะกันมันจะทำให้เราเรียนรู้เติบโตปรับตัวไปเรื่อยๆปรับตัวให้มันเข้ากันได้มันไม่มีทางเลิกกันถ้าคนสองคนยังรักกันอยู่ มาก พี่บอยเป็นคนขี้หึงมาก แต่ชอบบอกว่า ผมเข้าใจนะ ชุดอะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่า ทำไมตัวเองชอบ หลังๆมาทำไมต้อง เข้าห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นงานเรา แต่ก็อยากให้เมียงามเด้ ใช่ ฝากไว้ตรงกับใจ คนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งเย็น มันก็จำเป็นต้องเย็นแหละค่ะแม่จริงๆแล้วหนูก็ร้อนมากแต่ว่า ก็รักอ่ะมันก็ต้องเย็นไหม ประสบการณ์จะสอนให้เราสู้รับมือใช่ค่ะ เขาขีดมาแล้ว หนูไม่ได้ขออะไรเลยขอแบบ แสดงประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยค่ะคอนเสิร์ตใหญ่ ซื้อบัตรกันหรือยังคะ ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นภาพแอนอยู่กับพี่โตนะคะ หนูก็คิดไม่ออกเหมือนกันจินตนาการอยู่ มันเกินฝันมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ไปดูด้วยกันนะคะอย่าลืมไปกดบัตรกันนะคะ ที่แฟนเพจ คอนเสิร์ต15 ปีแอนอรดี ใช่มันหนูว่ามันยากอะกว่าจะมา รักกัน ทุกอย่างมันไวไปหมดมันไม่มีใครเตรียมงานแต่ง20 วันแล้วแต่งหรอกจริงมีพวกหนูนี่แหละ แล้วทุกอย่างมันก็มันเหมือนมันถึงเวลาของมันมันก็มาของมันเอง เหมือนแบบถึงเวลาที่ต้อง ลมพัดลมเพมาทำให้ได้มากลับมาแสดงด้วยกัน ต้องมาได้คุยกันนะต้องคนต้องทำให้ต้องให้รักกัน แล้วมันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องมาคุยกันว่าจริงจังไหมถ้าจริงจังก็จริงจังเลยนะ ถ้าไม่จริงจังก็ไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ย มันทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยค่ะเร็วเร็วมากๆ